ฉันเป็นแค่ ไก่ตัวหนึ่ง
นายไม่ใช่ไก่ แต่นายคือไก่ ที่ไม่ใช่ไก่
กะตักกะตักพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
จับมัน แล้ว นี่นายเป็นใครกันนะฮะ
ผมชื่อทีวีแมนครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ถึงชุดผมจะเปลี่ยนไปแต่ผมก็ โหดเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
ดีมากเลยเพื่อนทำแบบนี้ละถั่วต้ม
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำนะเพื่อน พวกนายทำให้โลกมันปั่นป่วนไปหมดแล้ว และฉันก็ไม่ชอบวิธีการจัดการของนายแบบนี้
ไอ้นายพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ๊ย พูดเร็วไป ลิ้นติดไฟ
พวกนายนี่มันไร้สาระตลอดเวลาเลยนะเพื่อน
แล้วนายใส่ชุดฉันได้ยังไงอะ
ฉันขอยืมชุดแป๊บเดียว มาในที่สุดฉันก็จัดการคนได้ สวัสดีจ้ะน้องสาวสนใจไปอยู่กับพี่ที่บ้าน
อะไรของนายนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่มันตัวบ้าอะไร
ไปอยู่กับพี่น้องจะสบาย
ไม่นะฉันไม่อยาก
ที่รัก
อยู่กับพี่ฟรี Wi-Fi รับรองสบายทั้งชาติ